บ่ายสี่โมงสี่สิบห้านะตอนนี้นะดูบรรยากาศป่าตอง บ่ายสี่โมงสี่สิบห้านะตอนนี้นะดูบรรยากาศป่าตอง วันนี้ผมว่ามาปิกนิกนะ นี่ดู เห็นไหม ขอบอกว่าถ้าไม่มาก็ถือว่าพลาดนะ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวอะไรลูก แต่เนี่ยเรา
พ่อสิทธิ์ครับผม
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรู้
พ่อสิทธิ์ของผมนะฮะ
การเงินมันติด
ตอนนี้ไม่มีพ่อไม่ได้นะต้องมีพ่อ
ชีวิตมันป่ ตัวช่วย
ช่วยดูแล
ไม่มีเลยพ่อ
คำคำแนะนำ
ลูกมันคนจน
นิดหน่อย
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ไม่ไวหน่อย
อันนี้คือทีมงาน
วัน จนแท้นอ
ทีมงานของผมนะช่วยทุกงาน
ขอพรหลวงพ่อช่วยที
ช่วยทุกวัน ไม่มีเขาก็ไม่มีเรา
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล้มละ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ไม่ล้ม พี่ทำมาร้อนมาก
เดี๋ยวรอบหน้าไปเที่ยวพังงา
ต่อน้ำเต็มที่
ไปนอนพังงา
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเช่าโรงแรมให้
อยู่ก็ร่มเย็น
ไอเช่าโรงแรมไว้เลย
เอ้
ก็งามตามมา
ยทั้งสองคนผัวเมียเลย
พาพี่นายไปด้วยคนละห้องกันเลย
เป็นศูนย์รวมใจ
ไม่ไปหรอเจ๊
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไป
ไม่ไปไม่ได้ ลาหยุดเจ้านายไงวันหนึ่ง
เป็นบุญที่ลูกได้มา
เออ ไปเล่นสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวเจ๊จัดให้ล่วงหน้า
ตั้งนะโมสามจบ
จัดให้
คนละห้องเลย
ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหลืองชนะจนขึ้นคอ
พังงาสบายกว่านี้มุก พังงาสบายกว่านี้
สมเด็จพันล้านที่ข้อมือขวา
มาก
สวยเขาหลัก
สี่แยกไป
ปัดเป่าความ
ฮะ
สี่แยกไป
จนวอนพ่อช่วยดล
อ๋อพันเก้าพันแปด
ให้คนเมตตา
ไม่เกินสองพันก็ได้แหละนานๆที
ให้ลูกได้รวยกันบ้างนะ
มีอะไรคุยกับ คนนี้นะนายหัวผมนะคนนี้
ให้สมคำว่า
เฮ้ยอย่ามาถ่ายหน้าในหัวกูใกล้ๆน้อง
ศิษย์หลวงพ่อรู
นี่
น้องเป็นไงบ้าง
หน้าเขียวอยู่เล่นกับไม้อยู่
หลาน เอ่อหลานผมคนนี้นะ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
บอกน้องยังไงวันนี้ลูก
โอ้ลูกสาวอยู่
สิ่งที่
อยู่นู่นแล้วลูกสาว
ติด แค่คิดให้ผ่า
ไม่มานั่งเล่น
นทุกฟ้า
ช่วยกดติดตามด้วยนะกดสั่นกระดิ่งด้วย
พี่ดำรักไหม
ยังไม่เมาเลยพ่อ
พี่ดำรักไหม
เห็นไหมยังไม่เมาเลย
อ่ามึงรักพี่ดำไหม
แต่ว่าตาเดียนี่เนาะ
มึงรักมึงรักพี่ดำไหม รักไหม
พูดมา
ไม่ละหรอกเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วก็
<laughs>
ไม่ใช่ นะเดี๋ยวแต่งงานแล้วเดี๋ยวทิ้งที่ยามอเลย
อ่า ถ้าจะจู้กูเป็นเป็นไหมเป็นหมอนแน่เลยเป็น
พี่ดำต้องรักเยอะๆนะ
ไม่ลาหรอกพ่อ
ฮะ
ฮะ
มีลูกคนเดียว ใครอ่ะ
ไม่ใช่พี่น้องกัน
เป็นลูกคนเดียว ลูกคนเดียว
ป้า
คุณแม่คน
ขอเลยให้ขอเออเข้าใจไหมเจ๊
เข้าใจก็ได้เหรอ
เข้าใจไหมเจ๊
ไอ้มุก
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้วะไอ้ไอ้ไอ้วิ่ง
ไวเลยนะพี่กู
ขอให้มึงรักพี่ดำคนเดียวจบ
ใช่หนูคนรัก
รักไหม
เอ้
เออจบ
ยแค่นั้นจบ
เอาตารักนี่ เอามานี่จับมือก่อนเออเอาจบจบก่อนจบก่อนเออ
เอ้ ย
มึงรักพี่ดำไหม
รักมากรักพูดทุกวันแหละ
เออ พูดพูดถึงทุกวันเลย
เอ้ ย พูดทุกวันรักทุกวันแหละ
ว่าพี่ดำหล่อพี่ดำเก่ง
นานแฟนพี่ดำโทรมาแล้วเห็นไหม
ไอ้เควพี่ดำโตมา ไอ้มุกแล้ว
เอาพ่อพ่อ
บอกไอ้แล้ว
ไอ้มุกแล้วผัวมึงอ่ะ
รักอยู่แล้ว
มึงโทรไปยัง
ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลามาดูคลิปนี้นะคะ
จะได้พูดจะได้ทุกคน
วันนี้โยโคก็จะกลับแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe โยโคด้วยนะคะ กดตรงนี้กดตรงนี้เลย อย่าลืมกดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปใหม่ใหม่กับพวกเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ อยู่วันนี้โยโคมาที่หาดป่าตองก็อยู่เกือบหกโมงอยู่นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
แม่น่ากลัวนะเล่นทะเลสิบชั่วโมงก็ไม่กลัวดำนะ แต่ว่าแม่แมวกลัวดำมากแต่ลูกสาวไม่กลัวดำเลยนะ ตายแล้วสิบเอ็ดโมงถึง
เขาบอกว่าดำอ่ะผู้ใหญ่จำดีถ้าขาวผู้ใหญ่แบบฝรั่งที่ไหนอ่ะ
หก เออสิบโมงถึงสิบเอ็ดเอ้ยสิบโมงถึงหกโมงเย็นนะอีกสิบห้านาทีอีกสิบห้านาทีหกโมงเย็นอยู่ก็บอกว่ากลัวที่ไหนดำ นานๆได้เล่นทีเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วเนาะน้องมุกโอเคไหมน้อง
โอเค
เออน้องมี่โอเคไหมลูก เออพี่ดามพี่ดามโอเคไหมลูกเออพี่ดามโอเคลูกน้องจอยโอเคไหมโอเค น้องแอมโอเคไหมลูกโอเค มีแต่คนโอเคนะ
น้องไม่โอเค
เห็นภาพบรรยากาศป่าตองเลยไหมครับผม ตอนนี้ เวลาหกโมงสิบห้าแล้ว ทุกคนก็ เห็นไหมครับผมมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะฮะ ตอนนี้ผมเก็บทรงไม่ก็อยู่ ฮะ รอหลานๆเก็บให้นะครับผม พี่จอยเป็นไงบ้าง ลุง เดินดีๆวิ่งเป็นไงบ้าง อ่ะ เดินดีๆ ระวังระวังระวัง
เมาแล้วค่ะ
อย่า อย่าวิ่งสุดยอดเลย อยู่หัวเตรียม
เหม็น
เอาล่ะ อยู่หัวเป็นไงบ้าง
เนี่ย ขยับขึ้นมา
ขยับ
อืม ดีมากๆค่ะ
เจมมันจะกลับมาตอนเป็นไงบ้าง ฮะ อ่าลูกเจม
เย็น
แล้วก็อะไรอีกลูก
เย็นมากคลื่นแรง
ฮะ
คลื่นแรงมาก
แล้วก็อะไรอีกลูก
ปีปูด้วย
ชวนทุกคนมาเที่ยว
ท้องฟ้าช่างสดใส งดงาม วิบวับ วิบวับ
เก็บทรงไม่ก็อยู่
นะนะอามันเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
เจมใต้กับหยกหัวแล้วเก็บทรงไม่อยู่ หยกหัว ใต้กับเจมก่อนเก็บทรงไม่อยู่
ไม่เอา
จีจอยได้ยังลูก โอเค
แม่แม่จับอีกแล้วเหรอ
ลูกโอเคไหม แม่ตัวดำมากเลยอ่ะ
แมว
ฮะ
แล้วเธอจะถือทำไมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน วันนี้คือใกล้จะเปิดเทอมหยกหัวแล้วแม่แมวก็เลยบอกว่าเออลูกใกล้เปิดเทอมแล้วลูกต้องเรียนเยอะแม่แมวก็เลยว่าเออเต็มที่เลยลูก เอ่อปิดเทอมนี้แม่จัดให้ลูกเต็มที่เลยทะเลป่าตอง มันน่าท่องเที่ยวมาก คนมีแต่คนไทยลูกเนาะฝรั่งนิดนิดหน่อยฝรั่งแค่สามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็มีแต่คนไทย เดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้แม่แมวลูกก็หยกหัวก็เปิดเทอมแล้ว ก็จัดปิกนิกนั่งกินปูต้มกันเอ่อปูลายเสือไอ้เนี่ยไอ้กุ้งลายเสือ เอ่อแล้วก็ปูต้มแล้วก็อะไรกันเล็กน้อยเบียร์นิดหน่อยไวน์นิดหน่อยตามภาษา คนเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
พาน้องๆมากิน
อ่าพาลูกลูกน้องมากินปิกนิก ไม่ได้นั่งร้านอาหารเนาะเออ ก็สิบห้าวันคือเราก็จะปิกนิกกันทีนึงก็เล็กน้อยเนาะเอ่อคือเขาเรียกอะไรอ่ะ เราสั่งกันปูนึ่งปูอะไรสดๆกันมาต้มกินกันสดๆประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันทีนึงก็
โอเค ชวนชวนเพื่อนๆมาเที่ยวป่าตองกัน
ไม่ อืมตอนนี้หาดป่าตองก็น่าน่าเที่ยวมากตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงสี่สิบห้านาทีแล้ว คนไทยเยอะมากเป็นบรรยากาศยี่สิบปีย้อนหลังที่เราไม่เคยที่จะมาเห็นภาพ เก่าๆเลยว่ามีแต่คนไทย กลุ่มคนไทยอะไรเงี้ยเออน่านั่งมาก
โอเค
อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า เราย้อนเวลากลับไปยี่สิบกว่าปีที่แล้วมาเห็นภาพความทรงจำคือคนไทยมานั่งกินกันไง
โอเคครับผม
ฝรั่งน้อยมาก อืม
เจอกันคลิปหน้านะครับ Yok Yok Channel กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วย
ก็คือลูกหลานได้ช่วยเก็บ เช็คอินหมดยังไม่รู้นะ
อ่า
ยังไม่หมดอีก
<laughs> มุกเหมายัง อย่า แล้วพี่ดำเอาวิ่งกลับกับใครแมว แล้ว
พี่ดำไม่ได้นะ
<laughs> วิ่งกลับกับใครอ่ะ
เออ
ไอ้
เอาถ่ายถ่ายถ่ายอย่าถ่ายเบียร์นะถ่ายเลย อ่าอ่าพี่มุกพี่มุกพี่มุกทำงานร่วมกันก็สนุกกันมีอะไรสิบห้าวันจัดกันทีนึง
ไม่รู้เจ๊ไม่กลัว
ไม่กดไม่กดไม่กดกดกดง่ายหายเร็วเจ๊
หนูรักเจ๊มากเลยอะ
บ้าบ้าบอบอ เออโอเคโอเคโอเคไปไปไป
เดี๋ยวพาไปอยู่ด้วยกัน
อ่าไปไปไป
จ้า
อ่า
เออไม่มีอะไรไปแล้วป่ะ
เมื่อไหร่จะได้ขึ้นรถเนี่ย
ฮะ
พาไปแวะเซเว่นก่อน
อ่ะ
แวะเซเว่นขากลับด้วย
ข้าวเมียล่ะ
ไปพี่ดำไปพี่ดำโอเค
เออบายบาย
แก้มเย็น ครับครับบ๊ายบาย แก้มเย็น